ไป ขึ้นเลย นั่งบ้านนี่ นั่งเลย
เออ
ปล่อยรถบ้านนี่จับไว้
เอาบัตรมันเลือดนะ
เตะเด้อ
บ่ตีดอกบ่เรียนบ่เรียน จับขี้มัน
นี่มันบอกไหน
บ่จับเจ้าเออจับทั้งสองมือนี่แม่เออ
พยามันแล่นเนาะ
บ่เรียน
<laughs>
นี่
ปล่อยไหม
ปล่อยอีกหน่อยนึง
ปล่อย ปล่อยมือโลด
ปล่อยมือ
เป็นยัง
ปล่อยมือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
บ่เป็นหยัง
จะจะปาคอย
เอาเจ้าก็เยอะพ่อเลยเดี๋ยวคอยจะจุงลงอ่ะนะ
เออคอยเอาลงเด้อ
เออ เจ้าจับดีๆเจ้าอย่าย่านเจ้าอย่ากิ่ง ปล่อยปล่อยเลยเจ้าจับ จับขี้มันนะ
เดี๋ยวมันนิ่งๆก่อนแม่ไว้
ปล่อยจับขี้มัน
นี่มันตรงไหน
นี่แหละ
นี่บ่
เออ
บ่เคยขี่ควายบ่แต่น้อย
บ้า
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
เอา แนะนำ พ่อพันธุ์เฮาเนี่ย
ครับอันนี้สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเจ้าเพชรพันล้านนะครับเป็นลูกเบิ้มพันล้าน ตอนนี้อายุ3 ปี 7 เดือนครับ ส่วนสูงก็163ครับ
163
บ่ต้องย่านครับ
บ่ต้องย่านบ่ย่านบ่ยังดอกบ่ยังดอก
เจ้ามันแห้งย่านมันเกิดแห้งอะไรแล้ว
ราคาขายเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยงมาจับมันดิ เจ้ามันย่านนะ สาวนักศึกษาเขาก็บ่ย่าน เอาดิ นิ่งๆไว้ เจ้าบ่ต้องย่านเจ้าอยู่เฉยๆเลยอย่าไปห้อง เอา
มันหมุนธรรมดา
ไปจับ
สูง163
ครับความสูง163ส่วนประวัติการเข้าสนามเข้าหาสนามนะครับ มี4รางวัลนะตอนนี้นะครับ
ครับ
รางวัลที่แรกอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เฮา นะครับเป็นรองแชมป์รุ่นฟัน คู่หนึ่งนะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่ ส่วนสนามที่สองกับอยู่งานชาติสกลปี66ปล่อยไปเข้า ปี66ได้รางวัลชมเชยนะครับ
ครับ
รุ่นฟันแท้หนึ่งคู่
มันหมุน
สนามที่3ได้รองแชมป์อยู่นครพนมนะครับปีที่แล้วปี66คือกัน
ครับ
รุ่น ฟันแท้หนึ่งคู่ แล้วกับปีนี้นะครับได้ที่หนึ่งในรุ่น
เราไปยังเลย
สามคู่ก็ต้องย่าน ยกมาจับ นี่มาจับไว้นี่เบ้ ย่าน บ่ต้องย่านบ่ต้องย่าน เดี๋ยว
สิให้ละเนี่ย
โยโยโย
แล้วเหรอบ่
เอาแล้วละละ
แล้วเหรอ
เออแล้วแล้ว
มาสามารถ มาพี่มาพี่
นี่หยัง
มาพี่ไว้มาพี่ก็ได้ไว้ไม่ต้องพูดก็ได้
ว่ามันขี่สร้าง ว่ามันขี่สร้างน้อย นี่ไปจูงย่างบัดนี่ เจ้าเพชรพันล้านครับพี่น้อง อายุ
ไว้ กระโดดก็เป็นธรรมดาครับ เออ
เออ มึงอย่าหาว่าตีด่าเขาเลย
แต่ว่าแย่ย่านซื่อๆ มันก็เลยนั่น ธรรมดาบ่ได้เป็นหยังดอก
จำบักเสียเขียวๆ ไว้ดีๆ นะ
ยังบ่ทันจบอยู่ ไอ้ปีนี้นะรุ่นฟันแท้สามคู่นะครับ
ครับ
ได้ที่หนึ่งนะครับ จังหวัดนครพนมเฮา
อยู่สนามนครพนมได้ที่หนึ่ง
แม่นครับ ล่าสุดเมื่อหันนี่แหละครับ
ครับ
สามมื้อที่แล้วนะครับ
ครับ เอกสารเพิ่นยังบ่ครับตัวนี้
ยังครับ ยัง ครบทุกอย่างนะครับ
ลูกเบิ้มพันล้านเนาะ
เบิ้มพันล้านนะครับ
ครับ
แม่เพิ่นแม่ตากสายเพชรอุดรครับ
ครับ ไอ้เขา
นี่
เปิดอันผสมโตแล้วก็
ส่วนราคาผสมจริงก็อยู่ในราคา 3,000 บาทนะครับ
ครับ 3,000 บาท
ติดนะครับ
แล้วก็ถ้าพี่น้องอยากได้ไปทำธุรกิจต่อ
อ๋อ ก็ถ้าพี่น้องเขาอยากได้ก็เปิดแบงค์อยู่นะครับ
ครับ เปิดอยู่
แม่นครับ 2 กิโล 5 ขีดนะครับ
2.5 เนาะ
แม่นครับ ก็คุยกันได้คือเก่า
คุยกันได้
นะครับ สำหรับเบอร์โทรผมกะ 082
เบอร์ 082
260
260
3253
3253
เอกชัยครับ
ห้อยเอกชัยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ห้อยยง ห้อยเอกชัย